ครับสวัสดีครับผม หลังจากที่ระบบกรองผ่านไปได้สักระยะหนึ่งนะครับตะไคร่แม่งเริ่มขึ้นแล้วเว้ย เห็นไหม เดี๋ยวผมจะปล่อยให้มันเป็นสีดำเลยนะเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าตะไคร่มันก็ขึ้นบ่อผ้าใบเหมือนกันนะครับนะ น้ำก็ค่อนข้างใสนะ ใสเลยแหละนะครับนะ เดี๋ยวปิดนิดหนึ่งเห็นไหมมองลงไปเห็นพื้นบ่อไหม มันก็อาจจะมีเหลืองๆบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าโอเคมีเมือกปลาบ้างหน่อยนึงด้านบนเห็นไหมครับเมื่อวานใส่ยาไป ตั้งแต่ซื้อมาเลี้ยงหลายหลายรุ่นหลายรอบแล้วนะ คือผมมีเห็นอาการปลามันว่ายเหมือนเอาตัวสีข้างไปถูกับพวกบ่อพวกท่อที่อยู่ใต้นี่ ใต้น้ำนะว่ายแล้วก็แฉลบแฉลบก็ไม่รู้มันน่าจะป่วยหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมันพ่นในนี่เยอะออกมามากเลย เมือกนะ ออกมาเยอะนะครับ ผมก็มือใหม่ผมก็ไม่รู้นะ แต่เห็นมันเป็นกันอยู่ประมาณ 2-3 ตัวนะครับว่ายแฉลบเอาสีข้างเอาว่ายฟืดแล้วก็ถูกับพื้นบ้างถูกับขอบบ่อบ้างนะครับ ทีนี้เข้าไปหาข้อมูลเขาบอกว่ามันเป็นพวกปรสิตเป็นพวกอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ มันจะมีเป็นพวกปรสิต เห็บอะไรพวกนี้นะที่เกาะตามตัวปลา ก็เลยไปรู้ข้อมูลก็เลยไปซื้อนะตัวนี้ดิมิลีนพัส น้ำ1 ตันเห็นไหมผมซื้อบ่อ1 ตันมันก็ง่ายนะสำหรับการที่จะมาใส่ยา1 ตันก็1 ช้อน100 กรัมเป็นลักษณะเป็นผงก็เอาใส่ลงไปนะ24 ชั่วโมงให้ใส่ตอนกลางคืนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้ามาดูอาการกันนะครับเพราะว่าผมสงสัยว่ามันน่าจะมีพวกปรสิตเกาะแหละก่อนหน้านี้แม่งคายเมือกเยอะมากนะ ที่มันเป็นฟองเนี่ยขึ้นขาวเต็มไปหมดเลยนะ ระบบกรองก็ตอนแรกก็เช็คนึกว่ามันล่มแต่จริงๆไม่ใช่นะก็ถือว่าใสนะใสใช้ได้เลยนะครับนะ ถือว่าไอตัววัสดุ 3DM เนี่ยผ่านเลยนะครับวัสดุ 3DM นะเป็นอย่างนี้แหละ ผมมีทั้งหมดล็อตแรกซื้อมา10นะ ล็อตที่2ซื้อมาอีก9นะครับโอ้ยยุงเยอะว่ะทำยังไงกับมันดีวะเนี่ย เดี๋ยวต้องหาวิธีจัดการนะครับนะ ซื้อมา นี่ ซื้อมา10อันแรกนะแล้วก็ซื้อมาอีก9ใส่ลงไปแล้วก็ใช้ตัวที่เป็นอะไรนะจุลินทรีย์บอลนะ มันไม่แพงก็เลยลองซื้อมาใส่ดูนะครับส่วนวัสดุกองข้างล่างที่เห็นเป็นเขียวๆไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนี่ยเขียวๆเขียวๆก็ใส่แค่สแลนแค่นั้นเองนะครับ น้ำแม่งก็ใส่ได้แบบ ในระดับหนึ่งเลยนะสแลนนี่เอาไว้สำหรับกั้นไว้เวลาดูดน้ำเข้าไม่ให้ขี้ปลามันลอยขึ้นมานะครับ แล้วก็ไอ้ที่ผ่านเล็ดลอดขึ้นมาก็ผ่านอะไร ผ่านจุลินไอตัวที่เป็น 3DB 3DM นะตัวนี้ก็ข้างในก็จะมีจุลินทรีย์ไว้คอยจับ แล้วก็เปิดออกซิเจนใส่เข้าไปให้นะครับอันนี้ผมปิดอยู่ ใส่เข้าไปให้เห็นเขาบอกว่าจุลินทรีย์มันต้องการออกซิเจนเยอะนะครับ ผมก็เลยใส่เข้าไปนะครับก็อัดออกซิเจนเข้าไป น้ำก็ใสดีปกตินะ เมื่อกี้ปิดตอนนี้เปิดออกซิเจนแล้วนะครับเปิดปื๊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 ด ทำยังไงกับยุงดีวะเนี่ยโคตรเยอะเลย จะจัดการกับมันยังไงได้บ้างวะ เห็นแล้วแบบสยองว่ะ ไล่มันออกมาได้ไหม สยองมากเลย บางตัวก็ตายบางตัวก็ไอ้นี่นะครับ ก็มีแค่นี้เองวัสดุแต่เดี๋ยวตอนนี้กำลังสั่งตัวใหม่มานะผมคิดว่าสแลนถามว่าใช้งานได้ไหมก็ใช้งานได้ดีแหละแต่ว่า เราอยากจะให้มันมาตรฐานขึ้นผมกำลังสั่งตัววัสดุที่เป็นไอ้นี่ filter mat โอ้ filter mat แม่งแพงมากม้วนหนึ่งแม่ง1,000 กว่าบาทนะ ก็จะเอามาแทนตัวไหน ผมจะเอามาแทนไอ้นี่ ผมจะเอามาแทนสแลน นะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นใยแก้วนะจะวาง filter mat นะครับวางใยแก้วเสร็จแล้วก็วางวัสดุตัวที่เป็น 3DM ไว้ข้างบนนะครับเสร็จแล้วก็กรองอีกชั้นหนึ่งเอา filter mat วางทับข้างบนอีกชั้นหนึ่งกับเอาไอ้ตัว ที่เป็นอะไรวะ ใยแก้วนะเดี๋ยวเอาใยแก้วใส่ก่อนแล้วก็ filter mat เสร็จแล้วก็ ให้มันอยู่ใต้ท่อนะ แล้วก็เอาออกซิเจนอัดนะแล้วก็ให้น้ำมันล้นออกไปคิดว่าน่าจะใสขึ้นกว่านี้อีกพอสมควรเลยนะครับสั่งไปหลายวันละยังไม่มาเลยนะแต่เบื้องต้นวัสดุที่เป็นหัวใจหลักเลยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวไอ้เนี่ย ตัวที่ให้เกาะของพวกจุลินทรีย์ตัว 3DB 3DM เนี่ยนะแม่งโคตรดีเลยใช้ประมาณ19ก้อนนี่น้ำใสกิ๊กเลย ใสได้ในระดับหนึ่งเลยแหละนะครับนะ นะแล้วต้องอย่าลืมใส่จุลินทรีย์ด้วยนะครับนะก็ช่วยได้นะครับนะ ตัวนี้มันจะมีนี่ด้วยนะนี่หลอด UV นะครับ ใส่หลอด UV ด้วยแต่ว่าไม่ได้เปิดนะครับนะ ไม่ได้เปิดเพราะว่า ในเมื่อน้ำมันใสแล้วมันไม่ได้เป็นเขียวตะไคร่ก็ไม่ได้เปิดนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะเปลืองไอ้นี่ มันจะเปลืองไฟ เอาตะข่ายมาใส่นะแถมมาในชุดตอนซื้อบ่อเพราะว่า ปลาคาร์ฟแม่งกระโดดออกไปข้างนอกตายไปตัวหนึ่งโอ้เสียดายมากนะครับ อันนี้ก็เอามาไว้เปิดนะเวลานั่งดูหรือว่าให้อาหารนะครับ โดยรวมก็ง่ายๆอย่างนี้ผ่านแล้วนะครับนะระบบกรองถือว่าดีขึ้นเยอะนะครับเดี๋ยวจะลองตัวที่เป็น filter mat อีกรอบหนึ่งนะครับนะ กับตัวที่เป็นใยแก้วมาลองตัดเปลี่ยนดูค่อยๆศึกษากันไปครับผมนะเลี้ยงปลาอ๋อ วันนี้เดี๋ยวจะมีกระโห้มาลงอีก20ตัวนะครับไซส์ประมาณขนาดนี้นะ20ตัว เลี้ยงอนุบาลมันไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปลงบ่อใหญ่ กะว่าจะเอาไปลงไว้ที่บ่อบ้านสวนไม่รู้จะอยู่ในบ่อผ้าใบเนี่ยจะอยู่ได้เป็นปีหรือเปล่านะครับ ตัวที่เป็นกระโห้ใน20ตัวนะก็ผมกะว่าถ้ามันยังอยู่ได้ผมจะขุนมันไปประมาณสักปีหนึ่งนะ รอจนบ่อทางด้านนู้นมันพร้อมแล้วผมจะไปปล่อยนะครับนะ มันจะได้ตัวใหญ่ด้วยแหละนะครับปีหนึ่งน่าจะได้อยู่มั่งขนาดฝ่ามือนะแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ด้วยกันในขนาดบ่อเนี่ย1 ตันมันจะอยู่ด้วยกันมันจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยว บ่ายๆปลามาแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า หน้าตาเป็นไงกระโห้นี่แพงมากเลยนะ ตัวขนาดเนี้ย ตัว70โอ้ยโคตรแพงเลยกระโห้นะแพงมากนะ แพงจริงๆแต่ประมาณ5นิ้วนะยาวประมาณ5นิ้วนะครับแต่ถ้า3นิ้วอ่ะกระโห้3นิ้วจะราคาอยู่ประมาณ25 บาทนะครับแต่พอยาวขึ้นเป็นนี่ ยาวขึ้นเป็น5นิ้วเนี่ยโอ้โหแม่งเพิ่มขึ้นมาเป็น70นะครับส่วนที่ตัวที่มีอยู่ในบ่อนี่2ตัว12นิ้วนะตัวหนึ่ง500นะโอ้แม่งเอ้ยโคตรแพงเลยแต่ว่า ราคามันก็ รับประกันความเสี่ยงไงคือถ้าตายแล้วก็ ถ้าตายก็ส่งมาให้ใหม่นะมันก็เราก็ซื้อรับประกันด้วยแต่ได้มาก็ถือว่ากระโห้ไทยมันก็แข็งแรงดี มีทั้งกระโห้ไทยแล้วก็มีกระโห้อินเดียนะถ้ากระโห้อินเดียผมไม่เลี้ยงนะครับนี่ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า มันไปหลบมุมละนะกระโห้อินเดียไม่เลี้ยงเลี้ยงกระโห้ไทยนะครับกระโห้ไทยสีมันจะเข้มหางมันจะออกส้มๆสวยนะครับนะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะ ไม่รู้มาตอนไหนเดี๋ยวเขาจะโทรมากระโห้มาแล้วครับตอนนี้นะไซส์แบบ จิ๋วๆเลย โอ้ยตัวขนาดนี้นี่ราคาเท่าไหร่ ตัวขนาดนี้ตัวละ70เลยนะนู่นอยู่นู่นอีกเป็นกระบวนลงไปทั้งหมด20ตัวนะครับ ตายไปแล้ว2โอ้โหแม่งเอ้ยหายเงินไปเท่าไหร่หายเงินไป140แล้วนะ มาตอนแรกไม่ตายพอลงบ่อได้แป๊บเดียวมันตายน่าจะมาจากการขนส่งตอนนี้ก็งดให้อาหารก่อนเลยนะ ยังไม่ให้นะครับนะเดี๋ยวรอดูทรงมันก่อนสักวัน2วัน พรุ่งนี้นะน่าจะให้อาหารได้นะครับนะแล้วก็ผมลงยาไปด้วยแหละนะ ดีมิลีน ก็ถือว่า มาลุ้นกันว่าจะรอดกี่ตัวมีทั้งหมดตอนนี้ลงไปทั้งหมด เหลือ18เอางี้ดีกว่าลง20เหลือ18นะครับมีปลาเก่าด้วยอีกเท่าไหร่ คาร์ฟ3ตะเพียน6แล้วก็กระโห้ใหญ่อีก2นะครับนุ่นอยู่นุ่นนะ ไม่รู้มันจะตายหรือเปล่ามันว่ายล่อแร่ร่อแร่ร่อแร่อยู่เนี่ยก็เตรียมลุ้นนะครับนะ ขนส่งมาไกลไงนะ พอขนส่งมาไกลเสร็จปุ๊บแล้วไอ้คนขายอ่ะ มันเอาแทนที่มันจะแยกถุงละ10ตัวมันก็ไม่แยกนะ มันจัดให้มันอยู่รวมกันเลย20ตัวโอ้ยจะบ้าตาย พอมาถึงปั๊บมันก็เลยอึดอัดถุงมันเล็กไงแล้วปลามันเยอะมันก็โอ้ย ไอตัวที่ตายไปเสียดายอยู่นะครับตัวค่อนข้างใหญ่เลย ผมให้ผบ.ช้อนไปทิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับนะตอนนี้ก็มาสงบนิ่งอยู่เนี้ยมีตัวไม่มีแผลด้วยนะ เห็นไหมด้านข้างทางด้านนี้นะมีแผลนะครับ โอ้ก็เลยยังไม่รู้ว่ามันจะรอดกี่ตัว นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ลงใหม่ก็นู่นตัวนั้นก็ว่ายแปลกๆเลยเห็นไหมน่ะ ว่ายแปลกๆอยู่เอียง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 นั่นนะ ว่ายไม่ตรงศูนย์นู่นนะผมก็ไม่รู้มันจะรอดหรือมันจะไม่รอดนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ไปแล้ว2เหลือ18สำหรับกระโห้เล็กนะ เดี๋ยวจะกักโรคสักระยะหนึ่ง ไม่รู้จะให้มันแข็งแรงกว่านี้นิดนึง เดี๋ยวอีก4วันจะลงดีมิลีนอีกรอบหนึ่งนะครับ กลัวพวกเพราะว่าไม่รู้ว่ามันเห็นเขาบอกว่านี่มันเป็นปลาบ่อ ไม่รู้มันจะมีพวกเชื้อโรคเชื้อราหรือเปล่า แต่ปลาตัวอื่นในบ่อนี่แข็งแรงดีนะครับนะ อย่างปลาคงปลาคาร์ฟอะไรเงี้ยอู้ว่ายสนุกสนาน ปลานี่ก็แข็งแรงปลาตะเพียนทองเนี่ยเห็นไหมตัวมันออกสีทองทองเห็นปะ โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวติดตามอัปเดตกันกระโห้เขาบอกว่าเลี้ยงในบ่อโตยากนะครับ ก็เลี้ยงเล่นๆไปนะครับ เดี๋ยวจะถึงบ่อผมเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะเอาไปลงนะที่บ้านสวนนะครับ ไม่รู้มันจะอยู่ในบ่อนี้ได้ไปอีกหนึ่งปีมันจะอยู่ได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับนะ ก็ต้องดูในเรื่องของความสะอาดของน้ำเนาะ ต้องพยายามล้นน้ำนะล้างกองบ่อยๆหน่อยนะครับ มันจะได้แบบว่าน้ำมันจะได้ไม่เน่าไม่เสีย นี่เริ่มลงมานี่เริ่มเห็นอันนี้แล้ว ปลามันน่าจะเพราะว่ามันมีแผลมีอะไรอะนะมันก็เลยคายเมือกออกมานะครับนะ ก็รักษากันไปนะเดี๋ยวก็คงจะดีขึ้นครับ กระโห้น้อยมาแล้วลาไปครับสวัสดีครับ